สวัสดีค่ะ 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 ช่องวดี ชาแนล นะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านและผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ <laughs> ติดใจเมื่อวานนี้ ตอนที่เราให้ดูใบสาเกนะคะ เราก็ ไปดูคลิปปุ๊บเราเห็นลูกมันอะ ซึ่งทุกคน นี่ สาเก วันนี้อากาศครึ้มมากค่ะ ใบสาเกสวยใช่ไหมคะ แล้วก็จะบอกว่า เปิดใบนี้สิ เห็นอะไร เจอลูกสาเกค่ะ เมื่อวานไปดูคลิปแล้วเห็นลูกเขาอะ นี่ลูกสาเกน้อย เดี๋ยวก็จะโตค่ะ ตอนนี้ยังลูกเล็กอยู่ ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย เห็นปะคะเนี่ยลูกสาเก มันคงเป็นพี่น้องกับขนุนนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ไปศึกษามาเนาะ <laughs> แต่ลูกมันเหมือนขนุนค่ะ แต่ลูกไม่ใหญ่มาก ก็จะสักแบบเท่านี้ประมาณเท่านี้ ก็เดี๋ยวงวดนี้ว่าจะเชื่อมเอง ก็ติด ตอนนี้ต้องลูกใหญ่แน่เลยค่ะ ติดลูกน้อยมากอ่ะ เพราะว่าตัวเขาเพิ่งฟื้น เนี่ยค่ะ ต้นเขาอะค่ะ สวยเนาะ <laughs> เหมือนเดิม เมื่อวานเจ็บใจมาก ให้ดูแบบว่าดอกไม้อ่ะ ใช่ไหม ก็กะว่าต้องเห็นดอกเลย บานสะพรั่งอ่ะ แล้วไม่เห็นอ่ะ นี่วันนี้แดดไม่มีค่ะ เราให้ดูเต็มๆเลย เต็มไหมเนี่ย เนี่ย เต็มเนาะ นี่สวยงามมากเลยจ้ะ เมื่อวานไม่เห็นเลย เจ็บใจมากเลยอ่ะ อุตส่าห์ให้ดู แบบไม่เห็นเลยอ่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ต้นอ่ะ ต้นก็ไม่เห็นเลย วันนี้จะเห็นไหม เนี่ย ดูจากลำต้นขึ้นไป เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นรูปเป็นร่างค่ะ แล้วแต่คนจะจินตนาการนะ ก็เป็นของอันนี้ ของช่อนี้ ของช่อนี้ สวยงามมาก ดิฉันชอบค่ะ เห็นดอกไม้แล้วดิฉันมีความสุขค่ะ มันก็เป็นการบำบัดชนิดหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ เห็นใช่ไหมคะ ต้องถามตลอดว่าเห็นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ สาวอวบ สาวอวบหมอก <laughs> แล้วก็ด้านนี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ เนี่ยเหมือนลูกออก นี่เป็นขาคนใช่ไหม นี่เป็นจิมิ แล้วก็เนี่ยมีลูกออกมา มีลูกออกมา ดิฉันจินตนาการเองค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นอย่างนี้ เหมือนซ้ำซากนะ แต่อยากให้ดู มีความสุขค่ะ วันๆจริงๆดิฉันน่ะเหมือนอยู่ในกรงนะ เหมือนอยู่ในกรง ก็ไม่ใช่กรงทองสิ กรงแกลบ <laughs> ว่าไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่แต่บ้าน แบ็กเมจิก ความสวยของแบ็กเมจิก ก็พาเดินไปดูนะคะ เดินไปดูต้นไม้ นี่ดิฉันจะบอกว่าสวนหย่อม สวนอาหารครัวค่ะ เอ้ย สวนต้นไม้ สวนครัวค่ะ หมามันชอบมาคุยค่ะเนี่ย เบื่อหมาจังเลย นี่ค่ะ แน่ยี่หร่า โหระพาสะระแหน่ นี่ โหระพา ไอ้สะระแหน่ โอ้ย ยี่หร่าใบแรงๆ แล้วก็นี่เป็นพวก กระเพราแดงค่ะ นี่จะบอกว่าผลิตผลต้นอ่อนเริ่มเกิดแล้วค่ะ นี่แอบให้ดู แลนดิสค่ะ แลนดิส โอ้ย เดี๋ยวฉันจะได้กินแลนดิสเมืองไทยแล้วนะ ดิฉันเห็นเขากินกับส้มตำ โห อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยนะ แฟนที่เขามีแฟนฝรั่งกันที่เขาอยู่เมืองนอกเขากินแลนดิสกัน แลนดิสหวานมัน หวานมัน <laughs> เอ้ย หวานไม่ใช่มัน หวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเท้าเลย ใช้เท้าเลย หมาค่ะ มันชอบตะกุยสวนหย่อมดิฉัน ดิฉันโมโหมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดการมัน ไอ้ตัวแสบคือไอ้คาราเมล นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ใบเขียวสดงดงามมากค่ะเนี่ย เรียงรายกันอยู่เนาะ แล้วก็มีเนี่ย ตรงนั้นออกดอกแล้วเห็นปะคะเนี่ย สีโอโรส นี่ค่ะ แขวนเรียงรายเต็มไปเลย ดิฉันทำฟื้นฟูไว้ใหม่ค่ะ จริงๆเขาแก่แล้ว อันนี้จริงๆก็แก่แล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แก่แล้ว เกล็ดมังกรนะ เท่าที่จำได้ ถามเข้ามาก็คือ แล้วก็ลืมทุกที ดิฉันมีทุกเสาเลยค่ะ จะมีเธอไว้ทุกเสาเลยต้นนี้ พาดูต้นไม้สมใจอยากแล้ว เนี่ยค่ะ เซี่ยงไฮ้ แพรเซี่ยงไฮ้เมื่อกี้ที่แขวนอยู่อะค่ะ แล้วก็นี่คือที่อยู่หน้าบ้าน เป็นแถวเนี้ยค่ะ ถ้าออกนะ สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย แถวเนี้ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะคุณนายตื่นสายจะบอกว่านี่คือนายตื่นสาย นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายค่ะ แล้วใบเขาจะกลมๆใช่ไหมคะเนี่ยแล้วแผ่ทั้งหายอยู่ข้างเนี่ยค่ะ ก็จะใบแหลมๆยาวๆเนี่ยค่ะ คุณนายตื่นสาย ใบกลมๆเนี่ยแหละคุณนายตื่นสาย แท้ๆเก็บไว้กระหย่อมหนึ่งค่ะ จริงๆเยอะค่ะ ดินปลวกนี่มันเป็นนี่ต้นจำปีค่ะ คือดินไม่ดีค่ะ เป็นดินปลวกจอมปลวก ซึ่งมันไม่มีธาตุอาหารเลย แล้วก็มีรังปลวกเต็มไปหมดนะคะ แล้วมันก็จะมากินรากของต้นไม้ใช่ไหมคะ พุทธรักษาอันนี้สีส้ม นี่งามหน่อย นี่ดอกจำปี ถูกอะไรกินก็ไม่รู้อ่ะบานแล้ว เขาก็จะมีออกดอกให้ชื่นชม ให้หอม เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป นั่งบนสวนหย่อมดีกว่าเนาะ ใครมารู้บ้าง นกพิราบแตกตื่น ใครมารู้บ้าง เจ้านกพิราบน้อย ขอโทษนะคะ น้ำมูกน้ำลายไหลย้อย ลองโควิด ลองโควิด ตอนนี้นะคะ เมื่อเช้าก็ อันนี้เดี๋ยวพูดเรื่องการเจ็บป่วยของเรานิดนึงเนาะ เหนื่อยแล้วค่ะ เดินขึ้นเนินนิดเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว ดิฉันเพิ่งทราบหน้าดิฉันนี่ถ้าไม่ยิ้มนี่ดุโคตรดุต้องยิ้มยิ้มแล้วเบิกบานเนาะ โลกเบิกบาน อาการของโรคดิฉันก็กำเริบทุกวันแหละ ก็ฟื้นตัวมาก็ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว เสื้อผ้าที่มีมาตั้งแต่ออฟฟิศดิฉันเป็นออฟฟิศเกี่ยวกับวงการบันเทิงดิฉันทำเกี่ยวกับนั้นนะ เกี่ยวกับดาราด้วยนะ ก็เลย เธอก็เลยวิซิสมาหลาหน่อยนึง แล้วเธอก็จะแบบ มั่นใจในการแต่งตัว ก็คือไม่รู้สิ เราก็แต่งอยู่ในบ้านเนาะ ก็ไม่ได้ออกไหน ออกไหนก็จะนุ่งเกงขายาวให้เป็นกิจจลักษณะ แต่ถ้าออกไหนที่ไกลบ้านไปเลย จะแบบไม่มีคนรู้จักเรา อยากแต่งอะไรแต่งค่ะ ดิฉันไม่สนใจ ดิฉันไม่คิดว่าดิฉันอายุเท่าไหร่แล้วอะ <laughs> เพิ่งเข้าใจค่ะ ว่าคนแก่ทำไม เรียกพี่ได้ไหม จะเรียกจะให้ 15,000 อะไรเงี้ย ตอนนั้นเป็นสาวเนาะก็จะแบบอุ้ยแก่คนนี้นี่ ยายแก่คนนี้นี่มันแต่งตัวไม่ดูวัยเนาะ มีว่าในใจมีว่าในใจ และตอนเนี้ยเข้าใจแล้ว ว่าทำไม คนแก่คนนั้นถึงไม่ดูวัย เพราะว่าคนแก่ คือมีอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะแต่ใจเรามันไม่ไปตามไง ใจเรายังคิดว่าเราอะยังสาวอยู่อะยังไม่แก่ ถึงร่างกายเราจะไป40 50 60ใจเราไม่ไปด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะแต่งตัวกระชากวัย แต่ดิฉันไม่ได้ว่าแต่งตัวกระชากวัยนะเสื้อผ้าตั้งแต่สาวยังอยู่ก็เลยต้องใส่ <laughs> แบบ ไม่รู้สินะ ก็มันยังมีอยู่นะแล้วมันก็ดูดีไม่แก่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันว่าสัก60อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะนุ่งผ้าสิ้นละ แต่ผ้าสิ้นก็จะต้องเป็นแบบตัดเป็นกระโปรงหรือกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่ผ้าสิ้นเดินชะเวิบชะวับไปไหนก็คงไม่ใช่ เดี๋ยววัวเดี๋ยวควายขับก็วิ่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นกางเกงค่ะ สะดวกสบายจะนั่งไม่ต้อง ไซเรนออกไซเรนเลิฟออกไปออกมานะนั่งอ่ะถ้าเกิดเป็นผ้าสิ้น <laughs> ไม่ค่อยถนัดเพราะฉะนั้นก็ต้องแปลงให้เป็นกางเกง ยิ้มค่ะยิ้มให้ทุกท่านเลยนะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะช่องวดีชาแนลนะคะผู้ป่วยโรค SLE แพ้ภูมิตัวเองค่ะ ก็ต้องกินยากดภูมิทุกวัน แพ้ภูมิตัวเองยังแพ้ <laughs> จะไปชนะอะไรได้เนี่ย เศร้านึ <laughs> เศร้าดูหน้าระลิกระลีจังเลยเศร้า ดิฉันอยากให้แพรเซี่ยงไฮ้ดิฉันออกดอกอ่ะดิฉันอยากอวดมากเลยตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ผักสวนครัวแลนดิสขึ้นต้นเยอะมากอ่ะ คือทดลองค่ะก็เลยปลูกเป็นกระจุกกระจุกไม่คิดว่าจะขึ้น เกือบจะจบละเกือบจะจบแล้วมาตกม้าตาย คงรู้นะคะว่าดิฉันจะพูดคำว่าอะไร <laughs> ขอบคุณทุกท่านค่ะผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่าค่ะ ขอบพระคุณท่านที่เข้ามาชม คลิปของดิฉันนะคะผู้ SLE คือคอนเซปต์ช่องก็คือทำแล้วสบายใจทำแล้วได้ยิ้มทำแล้วมีความสุข บางวันวันดีคืนดีดิฉันก็จะเข้าไปดูคลิปตัวเอง <laughs> ไม่รู้สิเป็นคนที่ ดูแล้วบางทีก็ยิ้มอะค่ะพูดอะไรของมึงวะเรื่อยเจื่อย <laughs> ช่างกล้าช่างพูดเนาะพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปแล้วค่ะป๋าหนุ่ย เดชแนล รถซอรี่ โหระพาวาไรตี้2 10G พนมจิต อันลิมิเต็ด นิวส์มาเนีย พี่หลวงมาไกล รอลุงมงคลอยู่อ่ะ จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็ หนุ่มสาวกกอกนะคะ แล้วก็มุนีชาแนล ยมทูตชาแนล มุนีเขาเป็นช่องใหม่ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ดิฉันก็ติดตามมาหมดแล้วล่ะ แล้วก็ บุมน้อยร้อยเอ็ดที่ดูนะคะ คือชอบอ่ะ คนพวกนี้ชอบ สไตล์เขาไม่เหมือนกัน ขนาด คุณหยาดยังเข้าไปดูเลยนะ คุณหยาดอ่ะ คือเขามีเรื่องกับทุกคนอ่ะ ยูทูบเบอร์ <laughs> แต่ดิฉันก็ไม่รู้สิ ดิฉันก็ไม่ได้มีเรื่องด้วยเนาะ ก็ดูแต่ละบุคคลเป็นยังไง ก็ดูไปค่ะ คลิป คอนเทนต์ยังไงอะไรก็ดูไปค่ะ จะถ่ายให้ยาวสักนิดหนึ่งก็ไม่รอด ค่ะ แล้วก็อะไรอ่ะ ป้อมคนมองข่าว เดย์ชาแนล พูดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ พนมจิตก็พูดไปแล้ว แล้วก็ป้าต้มอะไรเงี้ยก็ไปดูค่ะ ป้าต้มฉาปะดะเนาะ แล้วก็เจ๊พรออนทัวร์ อัชราบ้านสวน เลมอน แมงกินูน ดิฉันไปดูนะคะ นี่คือช่อง YouTube ค่ะ ที่พูดมานี่คือชื่อช่อง YouTube ทั้งหมดที่ดิฉันติดตาม ก็แล้วแต่ค่ะ ดิฉันกดไลค์ให้ทุกช่อง แต่ว่าจะดู ช่องไหนก็สุดแต่ใจค่ะ ว่าวันนั้นใครมีคอนเทนต์ให้น่าฟังเนาะ แล้วก็ช่องโหระพาอีกช่องหนึ่ง ก็แล้วแต่ค่ะ จะดูไม่ดูก็แล้วแต่บางวันคอนเทนต์เขาดีก็ดู ถ้าคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้หญิงทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้นี่ไม่ดูค่ะ ทุกช่องแหละ แต่ถ้าเกี่ยวกับ หมู่บ้านกกอกที่ดาวเนปจูนอ่ะ ดู เกี่ยวกับคดีฆ่าเด็กที่ดาวเนปจูนอ่ะ บนภูเขาอ่ะ ดู เกี่ยวไอ้จำเลยที่ดาวเนปจูนอ่ะ ดู หรือว่าสาวกของมันเนี่ย ความวุ่นวายของไอ้ใจแอนดาวเนปจูนอ่ะ <laughs> ฆ่านายไหมล่ะ วอ ตำรวจเขาก็มีคลิปนั้นดิ วอ2สั่ง ตัวเองเดินเดินเดิน อะไรก็แล้วแต่มันอ่ะ แต่สั่งสกัด ใจไม่บุญไง ใจบาปไง สั่งให้ด่า คู่ต่อสู้ ขณะที่ตัวเองจะไปถึงวัดอยู่แล้วนะ ที่ดาวเนปจูนอะ วัดที่ดาวเนปจูนอะ ไอ้คนร้ายคนนี้มันก็จะไปถึงอยู่แล้ว ก็ตลกดี ไปดูเถอะเพราะพวกนี้มันก็ต้องทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ทำคอนเทนต์อะไรมันก็อยู่ไม่ได้จะโดนด่าโดนอะไรมันก็คิดว่ายิ่งทำคอนเทนต์แล้วมันโดนด่า FC แบบ ผู้หลงไหลงมงายก็จะบริจาคเงินให้มันอะไรอย่างเงี้ยส่งสติกเกอร์มาเยอะแยะสาวเมืองนอกที่หลงไหลงมงาย ผู้หญิงที่ไปมีสามีฝรั่งอยู่เมืองนอกค่ะหลายคนที่เงินหนักแล้วก็โอนมาให้ ก็ สุดแต่ใจจะไขว่คว้าค่ะ สุดแต่ใจนะคะ โอนเงินทำไมคนพวกนี้ไม่คิดว่าเอาเงินไปทำบุญกับ ผู้ยากไร้จริงๆอ่ะเด็กกำพร้าคนชราอะไรเงี้ย ไม่คิดทำบุญแบบนั้นเนอะ นี่คือมันทำบุญเพราะสิเนหา ทำบุญเพราะหลงไหลได้ปลื้ม มันหลงจริงๆอ่ะมันโดนณจังงังอะไรกัน คือคนถ้ามีความคิดและมีสมองมีรอยหยักหน่อยมันน่าจะ หลุดพ้นได้แล้วนะ ไอ้หลงไหลก็หลงแป๊บๆเนาะหรือว่า แล้วแต่บุญกรรมคนที่มีบุญมาหนุนนำหน่อยเขาก็จะหลุดพ้นได้ง่ายๆแต่ไอ้คนที่มีบาปเยอะมันก็จะหลงงมงายเอาเงินให้เขาอยู่ โอนแบบโอ้โหมือหนามากแบบเขาเรียกไงฮะ กระเป๋าหนัก โอนแรง เพื่อให้เขาเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาเอ่ยชื่อโอ้ชื่นใจ เขาเอ่ยชื่อฉันแล้วฉันทำเงินไปล้านหนึ่ง <laughs> เอ่ยชื่อมาวิหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันก็จะหน้ามืดนะมันเอา มันถึงจะมันจะยังไงก็มันก็เลือกนะแต่ว่ามันก็ประหลอกเอาเงินไว้สาวแก่ทั้งหลายอะ เดินถึงไม้เท้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังแบบ โอ้สังเวชเป็นลูกเป็นหลานนี่สังเวชมากเลยนะ สงสารลูกหลานน่ะ ที่ยายย่ามาทำอย่างเงี้ยเนาะ แม่มาทำอย่างเงี้ยสงสารลูกหลานจริง มันหลงไหลได้ปลื้มกับไอ้ คนพันนั้นน่ะ ถ้าหลงดาราเนี่ยดาราหล่อๆผู้หญิงสวยๆคือหลงไปอ่ะอันนั้นมันหลงไปเพราะว่าหลงรูปจริงๆอ่ะก็ไม่รู้ความดีความชั่วของเขาอะไรแต่ก็หลงได้แต่นี่เรารู้ความชั่ว รู้ว่าเขาชั่วยังไงแต่คุณก็อยากจะ พยายามคิดว่าเขาไม่ชั่วเขาถูกใส่ร้าย เขาถูกใส่ร้ายตำรวจใส่ร้าย เจ้าหน้าที่ใส่ร้ายเขาเหรอ อย่างนี้ ไปโทษว่าศาล เจ้าหน้าที่ทั้งหลายใส่ร้ายเขาเหรอ วันหนึ่งต้องโดนแน่ๆคนคิดพวกนี้เขาจะต้องโดนเล่นงานจากทางราชการ ไปว่าเขาไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดือนอะไรนะ มิถุนาใช่ไหม มาดูกัน เริ่มที่เดือนมิถุนาแล้วมาดูกันค่ะ คิดว่าชั้นต้น มันน่าจะจบภายในปีนี้แหละค่ะ คิดว่านะคะ ดิฉันคิดเอาเองอะ แล้วก็เข้าคุกรออาญารอ อุทธรณ์อะไรไปอยากจะทำอะไรทำ แต่เธอต้องไปนอนในคุกแน่ฉันเดาไว้ ถ้าเธอไม่หนีเตรียมตัวหนีซะก่อน แต่เธอต้องเตรียมแล้วฉันว่าเธอหาช่องทางไว้แล้วเรียบร้อย ต้องมีคนหาช่องทางให้เธอแล้วแต่ว่าตำรวจ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะคะจะจมูกไวหูไวไหม คงไม่มีอะไรมาบังหน้าบังตาบังหู ถ้าไม่มีนะตำรวจคุณต้องเก่งกว่า คนประชาชนอย่างพวกเราแน่นอนเรายังคิดว่ามันจะหนี ถ้ามันจวนตัว แต่มันหาหนทางมาเป็นปีคาดว่าเป็นปีแล้วล่ะหนีอ่ะ เรายังคิดได้ตำรวจเจ้าหน้าที่ทั้งหลายจะคิดไม่ได้เหรอตำรวจที่ดาวเนปจูนอ่ะ เรายังเดาได้เลยว่าที่คนร้ายที่ดาวเนปจูนมันอาจจะหนี ตำรวจมันมีอยู่อย่างนึงเป็นจำเลยแล้วก็ ไม่สามารถติดกำไลข้อเท้าได้มันก็ กำไลอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็น มันจะส่งสัญญาณนะถ้าคุณคิดเอาออกหรืออะไรเงี้ยคุณ กำไลอะไรวะ <laughs> พูดไม่ถูกหรอกไม่ต้องพูดหรอกของเขา E E E อะไรก็ไม่รู้อะยังนึกอีกยังนึกอีกโอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่าน ที่ เข้ามาชมคลิปนะคะขอบพระคุณ ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่เนาะขอบพระคุณผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะตั้งกล้องแล้วพูดได้แล้วขอพรพระค่ะให้ทุกท่านจง รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะขอให้ใครมีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆเนาะ ขอบคุณผู้ติดตามทาง เฟซเนาะ เพื่อนอินเราเท่าที่เราเห็นว่าจะมีเพื่อนวัน ทีด้วยใช่ไหมที่ติดตามเราอยู่ทาง YouTube อ่ะแล้วเพื่อนหญิงหรือเปล่า แล้วเพื่อนออส เพื่อนออสแล้วก็ พี่ก้อยช่องสามพี่ปนิกที่ติดตามเนาะดูแล้วนะ เหมือนจะเห็นชื่อนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนนะคะ